อิหยังก็เหมาเรียกหยังก็สิว่าเหมาเหมานี่
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับผม
มีเท่าไหร่เหมาเบิดเลย
ครับ
โอ้บอก เอฟ ซี ให้ยัง
ยังครับยัง
บอกบอก เอฟ ซี ลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เหมาเกลี้ยงแผง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นำบ่กลับบ่
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ นะครับคุณผู้ชมนะครับ ด้วยความศรัทธาเนาะของ อ่าหลักกิโลหรือว่าของศาลตะเซศาลยามีศาลตะจันนะครับ ถึงฝนจะตก ก็ไม่หวั่นนะครับก็มีผู้คนนะครับมากราบไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับ ฝนจะตกแห้งสำใดกับบ่หวั่นบ่ย่านนะพี่น้อง ตากแดดตากฝน มาเพื่อนะครับเพื่อจะขอ โชคขอลาภขอแน่เรื่องหน้าที่การงาน นะครับก็มาขอกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับที่ ศาลตะเซศาลยามีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณนำโชคแห่งนี้หรือว่าหลักกิโล ดวงวิญญาณสิบล้านแห่งนี้นะครับ ผมก็ลบฝนพี่น้องลบฝนถ่ายบรรยากาศ สดๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับทางช่อง YouTube เนาะ Khon Surin TV นะครับ Khon Surin TV นะครับมาถ่ายบรรยากาศสดๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับ ถึงฝนสิตกส่ำใดนะครับก็มีผู้คนนะครับมากราบไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับกลางสายฝน นะครับ บอกว่าบางคนก็มาแก้บนเนาะผู้ที่ อ่า ได้ทำงานดีๆนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านค้าขายนะครับก็มีผู้คนที่มาแก้บนได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็มาขอ อ่าในด้านหน้าที่การงานหรือว่าด้านค้าขายก็มาขอกันอยู่เป็นประจำนะครับ โอ้มีคนกัง มีคนบังฝนบังลมให้พร้อมนะครับครับ ถึงจะมาไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงฝนจะตกส่ำใดนะครับพี่น้องก็บ่หวั่น บ่ได้ขาดหายไปไสนะครับก็ยัง อ่าอยู่กันที่นี่นะครับอยู่ที่ ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณสิบล้านหรือว่าหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดตกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิออกไปเบิ่งอ่าให้พี่น้องชมบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งอีกสดๆเองอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆพี่น้องอยู่ที่ หลักกิโลเฮี้ยนนำโชค นะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันไกลๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังจุดธูปเทียนนะครับ โดยใส่ห่มเนาะ ใช้ร่มเป็นที่บังนะครับนี่เห็นบ่ แลนไปแลนมาพี่น้องท่ามกลางสายฝนนี่แหละแรงศรัทธา ของอ่าศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ หรือว่าหลักกิโลเมตรอ่านำโชคนะครับส่วนด้านหลักกิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อทางด้านทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศเหนือเนาะทิศเหนือก็คือทิศฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็สิมีอยู่เลขหลักกิโลก็สิมีอยู่ที่ผมถ้าจำบ่ผิดก็สิมีอยู่อ่าทางด้านทิศเหนือ จะมีเลขห้าศูนย์เนาะเลขห้าศูนย์กับเลข หนึ่งแปด เนาะพี่น้องเลขห้าศูนย์กับเลขหนึ่งแปดนะครับทางด้านทิศใต้สิมีเลขสองเจ็ดกับเลขหนึ่งหก นะครับสองเจ็ดกับหนึ่งหกนะครับทางด้านทิศตะวันออก ก็สิมี สองศูนย์เจ็ดเก้านะครับสองศูนย์เจ็ดเก้านะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทางด้าน อ่าสองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะด้านทิศตะวันออกแล้วก็มีสองเจ็ดนำอีกตัวหนึ่งสองเจ็ดนำนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับเลขหลักกิโลทางด้านทิศตะวันตกบ่มีอีหยังนะครับเป็นที่ว่างเปล่านะครับสำหรับหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหลักกิโลนำโชค แห่งนี้นะครับย้ายมาสถานที่ใหม่ครับพี่น้องคือตรงนี้ห่างจากตรงอ่า หลักกิโลเมตรตรงนั้นมาบ่ใกล้ส่ำใดครับ ประมาณนะครับ ประมาณ เพิ่นบอกว่าประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละครับประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ อ่าไผสิมากราบไหว้ก็มากราบไหว้ได้นะครับที่ ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลนำโชคทางนั้นนางฝุ่นกับลุงนิรนามนะครับที่ยืนถือร่มอยู่ตรงนั้นนะครับ ผู้ที่มากราบไหว้เพิ่นบอกว่าถึงฝนสิตกส่ำใดก็บ่หวั่นดอก เพราะว่า ช่วงนี้อ่า เป็นช่วงหน้าฝน นะครับเป็นช่วงหน้าฝน ส่วนตัวเลขของคุณลุงนิรนามนะครับงวดนี้เพิ่นได้เลข สี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สี่หนึ่งนะครับถ้าซื้อกลับก็กลับไปก็หนึ่งสี่ นะครับ ถ้ากลับก็หนึ่งสี่เนาะสำหรับเลข ลุงนิรนาม นะครับ หลักกามีเลขเพิ่นมีเลขกั้นอีกตัวหนึ่งก็คือสิบเก้า นะครับสิบเก้านะฮะ คุณผู้ชม อ่ะถึงฝนสิตกส่ำใดก็บ่หวั่นเนาะมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อืมเพิ่นก็มีรอยยิ้มนะครับถึงฝนสิตกส่ำใดก็มีรอยยิ้มนะครับ ได้มาอ่า ไหว้ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลนำโชคหรือว่าหลักกิโลสิบล้านแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชม อิหยังก็เหมาเรียกหยังก็สิว่าเหมาเหมานี่
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับผม
มีเท่าไหร่เหมาเบิดเลย
ครับผม
โอ้บอก เอฟ ซี เขายัง
ยังครับยัง
บอกบอก เอฟ ซี แถวแถว ต่างประเทศแน่
ซื้อสี่หนึ่งแล้วครับ
เพิ่นตามเลขลุงนิรนามอยู่
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เหมาเบิดเลยบ่ลุงนิรนาม
ครับเหมาเลยครับ
ลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เหมาเกลี้ยงแผง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นำบ่กลับบ่
หนึ่งหนึ่งสี่ครับอยู่ใบเดียวครับ
หนึ่งสี่กลับใบเดียวอืมโอ้
ครับ
ครับลุงนิรนามมีเท่าไรเหมาเบิดครับเหมาเบิด ลุงนิรนามเหมาเกี่ยงแผงเลยสี่หนึ่งหนึ่งสี่เลขจะได้ลุงนิรนามฝันบ่คือจะได้
ฝันครับฝัน
ฝันฝันเอาบ่
ฝันครับ
ฝันจังไดน้อนี่เนาะ
ฝัน
ฮะ
ไอ้ตาเซนี่ละ
ฝันว่าตาเซ่ไปบอก
ครับผม
โอ
จะชอบตัว้ไหนก็เอาตัวนั้นเลยสี่หนึ่งถ้าสี่หนึ่งก็สี่หนึ่งไปเลย
ครับ สี่หนึ่งไปเลย
ครับ
ตัวเดียวเลย
ครับเหมือนงวดที่แล้วมาไม่กลับ
งวดที่แล้วหายบ่กลับ แต่งวดนี้ก็คิดว่าสิคือเก่าแหล้วเนาะ
บอกกลับ ครับ
ย้ายศาลมานี่ย้ายศาลมานี่ละหมานแฮงแท้เลย ซื้อหยังก็ถูกซื้อเลขได้ก็ถูกนี่ ลุงนิรนามนี่ตั้งแต่ย้ายมานี่ถูกบ่หยุดบ่หย่อนเลยโอ้ยสุดยอมเรายอมเรา
แต่หนึ่งแต่หนึ่งสี่ซื้อเล็กๆ
ลุงแนะนำ ใส่
ฮะ
น้อย
โซ่เนี่ยลุงแนะนำ
สี่สี่หนึ่งนี่
โอ้
อืม เหมาเบิด
มองหมดแผง
เหมาถ้ามีเท่าใดเหมาเบิดลุงนิรนาม
ๆตัวนี้แนบไว้ด้วยครับนี่
ฮะ
หนาๆนี่แนบไว้ด้วยนี่
ครับ
มีแต่สี่หนึ่งนั่นแหละ
มีแต่สี่หนึ่งเลย
ครับครับ
จักใบล่ะลุงนิรนามนี่
ตัวนี้มันแปดใบ
แปดเก้า
ตัวนี้ ตัวนี้ตัว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามใบบ่นั่น
มีชุดละสองใบนะนี่
ชุดละสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปด
แปดใบ
แปดชุด สิบหกใบ
แปดชุดสิบหกใบชุดละสองแปดชุดสิบหกใบสี่หนึ่งทั้งเบิดบา
โอ้เนี่ยหนักสี่หนึ่งตัวนี้
ด นี่สี่หนึ่งทั้งเบิด มีเท่าไหร่เหมาหมด แผงอยู่แถวนี้เหมาเคียงแผงหรือบ่ลุงนิรนามนี่
เอาหมดแล้ว
มีเท่าใดบอกได้ผู้ใดระแวกใกล้เคียงมาหาลุงนี่แนะนำได้เลยสี่หนึ่งถ้ามีสี่หนึ่งได้
อื ม ถ่ายสี่หนึ่งเอาสามตัวเดสามตัว
สามตัวมันมักมักชอบสองตัวสี่หนึ่งก็พอเยอะตัวเดียว
คนใจเดียวตัวนี้
เอาสี่หนึ่งเลยใจเดียวเลยมากเดียว
ตัวกลับก็กลับแค่ตัวเดียวสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ กลับจากใบ
กับ สองใบ
กลับสองใบ
แค่นั้นเอง
อ๋อครับ
ไม่เอาเยอะเอาแค่นี้นะตัวกลับ
เอาแค่นี้เอง
ครับตัวกลับ ถ้ามีจะไปซื้ออยู่อีก
ครับ อืม
สี่หนึ่ง
ตัวนี้
ครับ
นุ่งนิรนามถือว่าต้นไม้ล่มมันเป็นจะไดเขาเจจังล่มคักล่มแน่แท้มองลักกิโลเก่าอ่ะ บ่มีล่ม
เขาเห็นเห็นเห็นเขาย้ายออกมาล่มมันก็แต่ก่อนมันก็ล่มแห้งอยู่แล้วล่ะครับ
บ่
แต่มันบ่หัก
บ่หัก
พอมันย้ายออกมามันก็หักเลย
ย้ายศาลออกมาหัก
หัก
ละมุนละเมียเลย
มุนอุ้ยปุ้ยโลด
ต้นไม้ต้นนั้นมุนอุ้ยปุ้ยเลย
ครับหักมุนเลยกองหมดเลย
อืม อืม
ที่เพิ่นย้ายศาลออกมา
ขนาด ขนาดบ่มีลมบ่มีฝนเลยเนาะ
ครับผม มีเราหมูมีผลมีอย่างไรแต่มันหักลง
แต่มันหักเอาดื้อๆนี่
หักเอาเรื่อยๆลงมาผมก็เฮ้ยมันหักอย่างนี้ผมว่า
<laughs>
ผมก็เห็นมันหักคือกันที่ผมขี่รถมา
อืม
อ้าวแล้วพี่นิหารยังอีกผมว่า
ที่นี่หานี่เห็นแต่กล้องอวกหยวกอยู่
เห็นแต่กองไว้หมดเลย
ห้วยถ้ามีคนอยู่แถวนั้นก็สิ
เจ็บ
เจ็บไปหลายเติบแล้ว
ครับ
อืม
ก็ ย้ายมาจากมือนี่
ครับ
มือมันก็หัก
มืออื่นก็หักเลย
ครับหักเลย
หักม้วนใส่กันทั้งเบิดเลย
ครับ
ต้นไม้นะครับต้นไม้หลักกิโลเก่า
เป็นหลักกิโลเก่าหัก
หัก ที่ห่มเฮาที่เคยอยู่นั่นแหละ
เคยอยู่เคยพักเคยหยัง
เคยพักเคยเซา
เคยพักเคยเช่าที่เคยบนซื้อบนลอตเตอรี่หลายๆกันเลยครับผม
เออ น่าแปลกเนาะ เป็นตาแปลกแรง
ครับ หักหักบ่ยัง
บ่ยั้งเลย
ครับ
ครับ
พอระยะสารออกมามือหนึ่งมือสองมาก็ลงเลย
อืม ครับ
ใส่แต่ก่อนมันเห็นผลมันตกผลเห็นมันล่มแห้งก็เบนมันหัก
อืม
สุนีมาหักเลย
หักเลย
ครับ
บ่มีฝนก็หัก
บ่มีผลก็หักบ่มีหยังก็หักเอ๊ะผมว่ามันสิหารได้จังได
ครับ โอ้เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ผมก็เลยเชื่อเชื่อเจอไปแล้วครับผม
เหลือเชื่อแรง ครับ
บ่เชื่อบ่ได้เกิดมายามเช้าห้วยมันหักจังไดนี่ผมที่ย้ายมามานี่นะครับผม
อืม
เช้ามานี่ผมก็มาเบิ่งอยู่นี่มื้อย้ายผมก็ ผมก็มาอยู่มื้อย้าย
ครับ
ครับมื้อย้ายมื้อหยังผมก็มาผมก็เอามาอยู่อยู่
ครับ
คือกัน
ครับ
มาประจำ
อืม ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ